ครับ สวัสดีครับ พบเจอเจอกันอีกแล้วครับณพลครับ บ้านแพ้ว Street Fishing ครับ วันนี้ก็ นัดกันนะเบนซ์ไว้นะครับนะใบไว้ว่าจะไปตกปลากันนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ เช้าผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ นัดจะไว้บ่ายสองโมงสามโมงเย็นนี่แหละ เดี๋ยวว่าจะไปแถวๆเอ่อ แถวแถวดอนเสาเกียรตินะ ผมว่าจะไปแถวแถวดอนเสาเกียรติ ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลงานไหม ช่วงนี้ก็เพิ่งเสร็จภารกิจ ช่วงรอนะเบนซ์ครับ ก็เลยออกมาเดินเคาะๆเล่นๆ แถวๆข้างบ้าน ก็ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ก็ฝากนะนะนะครับ ติดตามรับชมนะครับ ฝากช่องเล็กๆของผมไว้ด้วยนะครับ เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ผมนะครับ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมีผลงานให้นานาได้รับชมหรือเปล่าครับผมไป ครับ ระหว่างรอนะเบนซ์นะ เดี๋ยวเราลองดูกัน แถวบ้าน ไม่เคยผิดหวังจริงๆใต้สะพานนี้ <laughs> เห็นดิ้นอยู่นานนะ ปลายางชุ่มคอครับใต้สะพาน เข้าเป้าเลย สายสวยเลยครับตัวนี้ โอเคไป ครับ โอ้ไม้เดียวเรียบร้อย ตัวเลย ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวยางชุ่มคอครับ อืม ป๊อกป๊อกครับตัวนี้ประมาณสักขีดสองขีดสองขีดได้อยู่ เดี๋ยวปล่อยไปครับตัวนี้ไม่เอาเล็กเกิน ปลายางชุ่มคอครับนี่เหยื่อหมาน โอเคครับผม ครับปลาเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ อ่าโอเค อ่าอ่า สุดยอดแล้วครับนี่ ชุดนี้นะใบสุดยอดแล้วอ่ะอ่า <laughs> อืมโอเคครับ มาถึงหมายก็นะใบไม้เดียวเลยครับโดนเลยครับนี่ครับเดี๋ยวก็ลองลองดูกันว่าจะมีผลงานไหมครับผมนี่ก็เกือบเกือบบ่ายสี่แล้วครับ โอเคไปลุยกันเลย หมายข้างทางธรรมชาติแบบนี้ ผมก็ว่าจะลองลองยกยกเคาะเคาะ กอใต้น้ำ ดูก่อนว่า จะโดนไหมจะกัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองลองมาดูกัน นะครับ กัดครับ อืม สัตว์วัดหลุด ฮะ นี่วัดหลุด <laughs> เปลี่ยนลอกอะ ฮะ โอ้โห ตามมาช่วยอยู่เลย ระเบน ผมยากลากเหยื่อกลับระเบน โยใหญ่ เออ เป็นเลยเลย มาถึงช่วยปุ๊บติดเลย เป็นโลอะ จริงมันมันตามมันผมจะลากเหยื่อเก็บมันวิ่งออกไปช่วยเลย เออติดเลยไม่ได้วัดด้วยเนี่ย โหสู้สิครับ โอ้โหมีครึ่งโลมีแน่ตัวนี้ ฮะ ติดติด เปิดเปิดครับ โหเรียบร้อยเลยครับนี่ มาช่วยครับวิ่งมาช่วยโหติด อะไรก็ไม่รู้ด้วยเนี่ยไม่ได้วัด แต่เบ็ดน่าจะไวอยู่ เรียบร้อยเลย นี่ ปลายางชุ่มคอครับ เรียบร้อยครับ ไม่ได้วัดเลยนะผมลากเหยื่อมา ทีแรกก็เคาะมาแหละลากลากลากมามันตามมาช่วยปั๊บวิ่งย้อนเลย ไอ้วิ่งวิ่งสวนเลย พอสายตึงก็เบ็ดติดเลย ดวงมันซวยจริงๆปลานะไม่ใช่ผม โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับฝากช่องผมไว้ด้วยครับบ้านแพ้ว Street Fishing ครับ ครับผมปลาช่อนไซส์สวยครับตัวนี้ ไซส์สวยครับมีเจ็ดขีดมีแน่นอนเนี่ย สุดแล้ว อย่ากาดอย่าสายคาด ปลายางชุ่มคอครับนี่ ผม เหน็บเกสรไว้นิดเดียว โดนเลยครับกัดโดนเลย นี่เรียบร้อยเลย ก็ตกแบบเท็กซัสนะครับผม อ่า ผูกเบ็ดนะครับแล้วก็ ใส่ใส่ตะกั่วนะครับล็อกไลน์ต็อปเปอร์นะครับนี่ ครับตะกั่วที่ผมใช้ก็สองกรัมนะครับ เหยื่อก็เป็นปลายางชุ่มคอสีขาวครับ นะครับปลายางชุ่มคอสีขาว action เขาโอเคอยู่ครับ ถ้านานาท่านใดสนใจอยากใช้ก็ นะครับลองลอง หาซื้อมาใช้ดูนะครับ ครับโอเคครับผมไปฝากผลงานไปด้วยครับเดี๋ยวดูผลงานตัวต่อไปครับ ครับผมโอ้ไซส์สวยเลยนี่ โอ้สวยเลย ไปครับเดี๋ยวดูตัวต่อไป เอา ได้ตัวป่ะ เออว่าได้ยินเสียงเหมือนคันหัก คันมันเล็กเลยว่ะ นะ ฮะ
หักไปแล้ว
วัดวัดหักเหรอ
หักปลาแล้วหักปลาอยู่นั้นน่ะพามุด
เหรอ
ตัวใหญ่ด้วย
เหรอแล้วแล้วหลุดไปยัง
หลุดไปแล้ว
เหรอ
ปลายังไม่หลุดหรอกปลามุดอยู่ตรงนั้นฟองขึ้นอยู่
เหรอ
เนี่ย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 
อ่า
ปลายังอยู่
อ่า
หัวทิ่มโคลนเลยอ่ะ
เหรอ
เออผมงัดแม่งไม่ขึ้นหักเปาะหนึ่ง โอ้
อืมเอ้ย
ย
เวนแตะแตะ
เวนจริงๆเลย คันแบคิงแต่เซนส์ดีนะ
อืม
ตึงดี แต่ผมว่า
เปาะไปหน่อย
เออ ผมไม่น่าผิดจังหวะนะผมดูจากทรงแล้ว
น่าน่าจะเวทมันน่าจะอ่อนด้วยว่ะ เวทเท่าไหร่นะ
สองแปดอุ้ยอันนั้นสามหกยังดีเลยแต่นั้นมันคันคนละคนละระดับกันนะพูดตรงๆ
อืม อืม อืม
โอ้โหเรียบร้อยไปเลย คันแบคิง
นี่คิง
<laughs> โอเค
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง จบเลยอย่างนี้
จบ นี่มีสำรองอยู่
ทำต่อไม่ได้แล้วกู
<laughs>
มีมีอะไรนี่คันอะไรคาทาน่าไอคาริต้า
นี่สำคัญผมไปใช้ ลิ ลิโตเออ
เก็บก่อน
เอาเอาลอกหรือไม่เอาก็แล้วแต่ เอาลอกน้ำเบงกันเนี่ยหรือจะเอานี่ก็ได้
อันนี้พีอีอะไร
เล็กอะ
เออเอาดิก็ได้
ศูนย์จุดแปดเลยแหละ
โอ้โหเราก็ว่า
ใส่สายหน้ามันยี่สิบนะ
เออได้ได้ได้ จบเลยวันนี้
จบเออเอ้ย
จบเลยคันเดอคิง
ดี ดีนะว่าเอามาสองคันว่ะ
คันเดอคิงอันเป็นที่รัก
<laughs> ที่รักที่รักยิ่งของกู
แต่ปามีเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมมาเก็บคืน
เครื่องนะ
นี่ดีนะพันกว่าบาทน่ะ
แล้ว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 นี่ โอ้โห หักเลยเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน <laughs> พอได้แล้วสองสามตัวแล้ว เอาเอาใหญ่ๆเล็กๆก็ปล่อยไป ก็ดีนะ ปลาเยอะปลาเยอะอยู่ กูเห็นมึงเนี่ย กูเห็นมึงเมื่อกี้อ่ะ เห็นมึง กูเห็นมึงกูเห็นมึงกูเห็นมึง
เอ็ดเป็ดอะไรเนี่ยครับ
กูเห็นมึงอยู่กูกระสงกระสง
ต่อหน้าต่อตาเลยครับผม ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
เห็น
โอ้กระสงมาแล้วนี่ก็กัดสองรอบกระสง
กูเห็น กูเห็นมึงอยู่ กู
เฮ้ยหมานเกิน
กูเห็นมึงอยู่
ตรงนี้ตัวอย่างเหรอ
ยังยัง
เอาละ
เห็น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 
ลองวัดใบเลยดิวัดใบเลยดิ
เห็นมันกัดลูกปลา
เป็นไงเป็นไง
เอ้ เอ้ กัดเลยอ่า เออ กระส่งครับสายสวยเลยนี่ครับ กระส่งครับโอ้ปลายาง ชุ่มคออีกแล้วครับสีขาวตัวนี้
ไม่เห็นก็ดีหน่อย
เออแสดงว่าน้ำดีนะ
อืมไม่เห็นมานานแล้วค่ะ พักใหญ่แล้ว
เออ
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่ว่าตายยกฝูงนะ
ใช่
ปล่อยยาฆ่าหญ้าเลย
นะ
กระสงไม่ตก
ดี ครับผมกระส่งครับไซส์สวยครับตัวนี้เริ่มเลยครับ นี่ ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้มีสี่ขีดแน่ได้นะเบนนะ สี่ขีดได้ อ่าอ้วนตับเลยครับ โอเคครับผมก็ส่งไซส์สวยๆเลยโอเค ครับฝากผลงานไปด้วยครับฝากช่องผมไปด้วยครับบ้านแพ้ว Street Fishing ครับ
ส่งให้ดูก็ดีแล้วนะ
อ่าใช่ วันนี้ก็ มากันสามคนนะอ่าสามคนมาบ่ายสามโมงเย็นนะ บ่ายสามนะออกจากบ้านมาบ่ายสามนะครับ จะมีผมนะครับมีระเบนซ์ครับนี่ ตกด้วยกันนะครับนาใบ ครับผมสามคน ครับผม ก็ ฝากไปด้วยครับฝากนะนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเดือนหนึ่งครับ ไม่มีเวลาครับ ประมาณเดือนหนึ่งไม่มีเวลาออกตกเลยครับยุ่งน่าดูนี่เพิ่งจะได้ออกมาเนี่ยครับ ก็ โอเคก็คงมีผลงานให้นะได้รับชมกันเนี่ย บ่ายสามครับออกมา <laughs> พอมีผลงานอยู่ครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ นะเดี๋ยวดูตัวต่อไป โอเคครับโอเค ไป โดนดิโดนโดนนี่โดนวัดเลย โดนนี่ กระสงครับตัวที่สองครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับ เอ้ยชุ่มคออย่างเงี้ยครับ <laughs> ปลายางชุ่มคอครับสีเหลืองครับนี่ครับ โอ้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับ ครับผมฝากผลงานไปด้วยครับ ฝากช่องผมไปด้วย นี่ครับเต็มปากเลยเข้าเบ้าเลย ฝากช่องผมไปด้วยครับฝากผลงานไปด้วยบ้านแพ้ว Street Fishing ครับฝากนะๆนะครับเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ติดตามรับชมผลงานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับครับผมไปเดี๋ยวดูตัวต่อไป เป็นกัดครับแม่ขับรถผ่านพอดี มุดด้วย วัดเลย ไม่ต้องกลัว วัดเลย เรียบร้อย มุดเหรอ
สวยเลยนะผม
อ่าโอ้สายสวยเลยครับ
เจออย่างนี้ก็
นะเบนซ์เรียบร้อยเลย
สนุกหน่อย
อ่า
โอ้สามขีดด้วยนะนี่
สามสี่ขีดได้อยู่ครับนี่นะเบนซ์ครับเย็นๆครับเนี่ยเย็นๆย่ำเลยเนี่ย
สามขีดแน่นอนนะพล
กัดแล้วมุดขี้โคลนเนี่ยนี่ดูนี่หมายเป็นประมาณแบบนี้นะครับ
ปลาระแวงนะ
กัดแล้วมุดเลยนะครับทิ่มดินเลยหัวทิ่มดินเลย
แม่
วัดที่มาเรียบร้อยครับนี่
นะครับ
โอเคสวยๆเลยครับ
สวยไป
โอเคครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปหมดมืดแล้ว
พัก ดวงไม่ค่อยดีเลยคันก็หัก
หลุมเดียวสองตัวเลยนี่
โอ้โห
อ่าดูนี่
โอ้โห
มันเล่นไปโอ้โหดูเอา นี่
คันวันนี้คันจีนหักแต่ก็นี่ยืมลิโตะนะฝนตกนะ
เนี่ยดูสองตัวสามตัวติดเลยหลุมเดียวเนี่ย
เรียบร้อย โอ้ย
โอ้ดูนี่เอายังไม่ได้ไปไหนเลยเอา ปะโถ
นี่นี่เราออกมาแป๊บเดียวจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เออเออแป๊บเดียวจริงๆ
อะไรวะเนี่ยกัดดี
โอเคครับผมไปเดี๋ยวตัวนี้ปลดแล้วปล่อยไปเล็กไปเดี๋ยว
นะผมก็ว่าปล่อยดีกว่า
อ่าปล่อยปล่อยแล้วเดี๋ยวดูตัวต่อไปใกล้มืดแล้ว
ใช้ขีด
ใช่ ครับขอบคุณครับขอบคุณนะนะนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็คงจะปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากนะนะนะครับเข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ